สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ lsm99goals นะครับ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับกดตกลงเนาะคุณผู้ชม โอเค เข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเรานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้เราจะไปกันที่เกมยิงปลาดีกว่าคุณผู้ชม เออ ไปที่เกมยิงปลาบ้างเนาะ เอาเป็นค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับ อ่า โจ๊กเกอร์เนี่ยยิงง่ายสุดแล้วนะครับ เครดิตเอาไปสักสามร้อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าจะยิงตัวไหนกันบ้างเนาะ ก็เป็นเวอร์ชั่นนี้เลยนะครับ ที่เป็น Newbies นะคุณผู้ชม อ่า อย่าลืมนะครับ เป็น Newbies นะครับคุณผู้ชม ก็คือมือใหม่นั่นเองเนาะ โอเค อ่ะ รอโหลดสักครู่นะครับ อ่า เข้ามาแล้วเนาะ โอเค ก็มีอยู่ สาม คนรวมเราก็ สี่ คนพอดีคุณผู้ชมเต็มหนึ่งห้องนะครับ ก็เดี๋ยวเบ็ดสักหนึ่งบาทนี่แหละ ค่อยๆยิงไปนะครับ ก็มีปลาการ์ตูนนะครับคุณผู้ชม ปลาการ์ตูนกับปลาปักเป้าเนาะที่เราจะยิงกัน แล้วก็มีปลาเทวดานะครับ ก็เป็นสามตัวหลักๆของผมเลยนะคุณผู้ชมที่ผมจะเลือกยิงนะครับ แต่ตัวเล็กตัวน้อยก็ยิงได้นะครับ ก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับ แต่อย่าไปซ้ำมันเยอะนะ ยิงแค่ตัว เออ ทีเดียว ทีเดียว สองทีก็พอแล้วนะครับ อ่า อันนี้ลูกฟุกนะครับ กดไปสองทีแตกเลยนะครับ ปลาการ์ตูนเนี่ย โอ้ย สงสัยน้ำหนักน้อยนะคุณผู้ชม ได้หนึ่งบาทนะครับ น้ำหนักน้อยไปนิดนึงนะครับ เออ ได้สิบบาทคุณผู้ชม ขออภัยนะครับ โอเค อ่า สีทองยิงได้ทุกตัวคุณผู้ชม ผมจะยิงทุกตัวนะครับ ที่เป็นสีทองนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นสีปกติก็ยิงแค่สามตัวหลักๆนะครับ ตามที่บอกเลยเนาะ อืม โอเค นี่นะครับ วานทอง อ่ะ ไม่แตกนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เทวดาครับผม ไม่แตกก็ไม่เป็นไรครับผม เปลี่ยนเป็นฉลามไม่แตก เปลี่ยนใหม่คุณผู้ชม การ์ตูนทอง ไม่แตก ไม่แตก ไม่แตกก็ต้องเปลี่ยนคุณผู้ชม เออ อย่าไปย้ำมันเยอะ อย่าไปย้ำมันเยอะนะครับ ไม่งั้นจะดูดคุณแบบไวมากนะครับ เกมยิงปลาเนี่ย เม็ดละหนึ่งบาทเลยนะคุณผู้ชม เออ ก็ชั่งใจนิดนึงนะครับ เวลายิงก็ยิงแบบเบาๆก็พอนะครับ อย่าไปตามเยอะนะครับ ถึงคิวมันจะแตกแต่มันแตกเองนะครับ อ่า นี่นะครับ ปลาปักเป้านะครับ ยี่สิบห้าด้วยกันเนาะ อ่ะ ดูปลาเทวดาผม อ่า นี่นะครับ สองสามทีเองคุณผู้ชม ไม่ได้ย้ำเลยนะครับ อืม ยี่สิบ อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ปลาเทวดา โอเค เปลี่ยนน้ำนะครับ อ่ะ ตู้นี้คุณผู้ชมจะยิงหรือไม่ยิงก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากมันจะเป็นตัวน้อยนะครับ ก็ให้ยิงแค่ทีสองทีก็พอละ สำหรับตัว ตัวต่อตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม สำหรับตู้ดีเนาะ อืม อ่ะ อ่ะ ไม่แตกก็เปลี่ยนตัวนะครับ ไม่แตกก็เปลี่ยนตัวนะครับ อย่าไปย้ำเยอะนะคุณผู้ชม อืม อืม อ่ะ ก็กระสุนหนึ่งบาทนะครับ แตกไปหนึ่งตัวก็ได้กำไรสองบาทนะครับ สำหรับตัวน้อย อันนี้ได้ปลาเทวดามาสิบบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ตัวแรกเราได้เท่าไหร่ ตัวแรกเราได้ยี่สิบห้าใช่ไหม ตัวนี้ได้สิบ เห็นปะ อยู่ที่น้ำหนักด้วยนะครับคุณผู้ชม อยู่ที่ตัวปลาด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่มยิงไม่ทันเพื่อนละ ก็ไม่ได้แตกแค่เรานะครับ ก็เพื่อนก็ได้นะครับ เพื่อนก็ได้ ก็ยังแตกเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม อืม โอเค โอ้ กระสุนเพียบเลยนะ ดีที่ของเรากระสุนสีมันจะต่างออกไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นมุมมองของเพื่อนก็เหมือนกันนะครับ กระสุนก็จะต่างสีออกไปนะครับ เพื่อความไม่งงเนาะ อ่า อ่า ระเบิด เฮ้ย ได้ว่ะ คุณผู้ชมได้ระเบิดด้วย แล้วปลาตัวน้อยเพียบเลยนะ เออ ปลาตัวน้อยเพียบเลย คุณผู้ชมได้ระเบิดเข้าพอดีนะ ขึ้นมาสามสิบหกนะครับ อ่ะ โดดขึ้นไปห้าสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวดูจบเท่าไหร่เนาะ หกสิบเจ็ดไปแล้วนะครับ คุณผู้ชม อ่า จบวันที่หกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับการระเบิดครั้งนี้นะคุณผู้ชม ไม่ค่อยได้ด้วยนะ ปูระเบิดผมไม่ค่อยได้ด้วย อ่ะ ปักเป้ายี่สิบนะครับ โอเค สีทอง สีทอง อยากได้สีทองก่อนอะ สีทองมาหน่อยสิ สีทอง โอ้ ไม่มาเลยคุณผู้ชม สีทองไม่มาเลยนะครับ อืม โอเค ฉลาม อ่ะ บอสออกนะครับ น่า น่าจะเป็นกุ้งนะ อ่า ใช่ด้วยคุณผู้ชม กุ้งนะครับ อ่า เป็นกุ้งมังกรนะครับคุณผู้ชม โอเค แมงกะพรุนนะครับ กระทุน กระพรุนสายฟ้าไม่แตกนะครับ ไม่เคยได้เหมือนกันนะ อืม อ่ะ ปลาการ์ตูนนะครับ อ่ะ ดูการ์ตูนเพื่อนนะครับ คุณผู้ชมเป็นที่สองบาทแตกเท่าไหร่นะครับ สีทอง ฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ อืม ร้อยห้าสิบกระโดดขึ้นไปอีกนะครับ เบ็ดที่สองบาทนะครับ คุณผู้ชม สำหรับการ์ตูนทอง โอเค ร้อยหกสิบ คุณผู้ชมเพื่อนได้ไปนะครับ เมื่อกี้นี้ อ่ะ กลับมาของเรานะครับ อืม ปลาเทวดายี่สิบ อืม ไม่แตกก็เปลี่ยนตัวนะครับ อย่าไปย้ำ อ่ะ โอเค ปูแตกไหม ไม่แตก การ์ตูนแตกไหม ไม่แตก แมงกะพรุนแตกไหม ไม่แตก การ์ตูน อ่า โอ้โห เพื่อนได้ไปคุณผู้ชม ผมนึกว่าผมได้ ปลาปักเป้าคุณผู้ชม เบ็ดหนึ่งบาทได้ห้าสิบนะครับ เมื่อกี้นี้นะ เออ น้ำหนักน้อยนะ ปกติมันขึ้นเป็นร้อยเลยนะคุณผู้ชม สำหรับปลาปักเป้านะครับ อืม โอเค ก็ไม่เสียใจเท่าไหร่นะครับ อ่ะ กุ้งมังกรออกมานะครับ ยิงไม่ค่อยแตกหรอก แต่เคยแตกไปสองตัวด้วยกันนะคุณผู้ชม อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ สองร้อยหรือร้อยห้าสิบนี่แหละ เบ็ดที่หนึ่งบาทอ่ะ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวมันด้วยนะครับ อืม โอเค ปลาเทวดานะครับ ไม่แตก ปลาวาฬไม่แตก ปลาการ์ตูนไม่แตก โอ้โห เงียบกริบ เหลืออยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วนะครับ คุณผู้ชม อืม ยังไม่ได้กำไรเลยนะ กินเนื้อไปอีกนะครับ โอเค อะไรอ่ะ ใครได้นิวเคลียร์วะ เออ เพื่อนได้คุณผู้ชม หนึ่งร้อยสิบหกบาทด้วยกันนะครับ เฮ้ย วานทองว่ะคุณผู้ชม วานทองนะครับ เท่าไหร่เอ่ย วานทอง ตัวน้อยอ่ะ จริงๆมันต้องตัวใหญ่กว่านี้คุณผู้ชม อันนี้มันตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยก็ลองได้นะครับคุณผู้ชม นี่ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเค เท่ากับปลาการ์ตูนเลยนะคุณผู้ชม แต่อันนี้มันตัวน้อยไง กลับมาที่ทุนแล้วนะครับ โอเค โอ้โห ใครมาแช่แข็งตรงนี้วะ เออ มันแช่ตรงนี้ ผมก็ยิงอะไรไม่ได้อยู่ดี นอกจากกุ้งอะคุณผู้ชม เออ โอเค เขาตัดกำลังเรานะครับคุณผู้ชม อืม ปลามันอยู่ใต้ท้องกุ้งเพียบเลยนะ เข้าไม่ถึงครับผม ยิงไม่ถึง อ่ะ ปลาเทวดานะครับ อืม แตกครับผม เรียบร้อย อ่า สี่สิบนะครับ นี่น้ำหนักเยอะมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม สี่สิบบาทด้วยกันนะครับ โอเค อืม อ่ะ ค่อยๆยิงไปนะครับ อืม ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ ก็ตามที่บอกแหละคุณผู้ชม หลักๆก็จะมีปลาการ์ตูน ปลาเทวดา ปลาปักเป้า แล้วก็สีทองทุกตัวนะคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้ปลาฉลามนะครับ ปลาฉลามครับ ตัวน้อยอีกแล้ว เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ร้อยห้าสิบ โดดขึ้นไปอีกครับผม ร้อยหกสิบ โอเค หนึ่งร้อยหกสิบบาทด้วยกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้กำไรขึ้นมาแล้วนะครับ เก้าสิบห้าบาทด้วยกันเนาะ อืม ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ อืม ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ สำหรับเกมยิงปลาครั้งนี้เนาะ เป็นของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับคุณผู้ชม ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชม ถ้ายังไงก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วกันเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ